สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เครื่องหอม The Mood Scent จำหน่ายเทียนหอมจากไขถั่วเหลืองธรรมชาติ และก้านน้ำหอมกระจายกลิ่นแบบเข้มข้น ทุกกลิ่นถูกผสมผสานจากผู้เชี่ยวชาญ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อเครื่องหอม The Mood Scent ได้ที่ หน้าร้านเซ็นทรัลปิ่นเกล้าชั้น 2 เซ็นทรัลเวสเกตชั้น 1 โซนแฟชั่นพลัส ร้าน At First ชั้น G โซน A MBK Center เว็บไซต์ themoodshop.com
พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน <laughs> ตุ๊กติ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เมฆ
โอ้โหวันนี้เสียงชัดแจ๋วแจ่มแจ๋วมากเลยตุ๊กติ๊ก
<laughs> หนูนั่งอยู่ข้างล่างค่ะ
อ๋อโอเคสบายดีนะตุ๊กติ๊ก
สบายดีค่ะ
โอ้ต้องบอกว่าลอยกระทงปีนี้ไปลอยที่ไหนอะไรยังไงตุ๊กติ๊ก
ปีนี้น่าจะไม่ได้ไปอะค่ะ
เออนะฮะติดธุระติดธุระเนาะจริงๆอะมันตรงกับวันจันทร์น่ะบางทีมันก็
หนูทำงาน ใช่
ลำบากนิดนึงกับการที่จะเดินทางไป่
ใช
เออ
ใช่ค่ะ
เออแต่อากาศแถวแถว ไซน้อยเป็นยังไงบ้าง
อากาศเย็นค่ะพี่เมฆตอนนี้อากาศเย็น
เออขอให้อยู่กับเรานานๆหน่อยนะ
มันน่าจะอยู่กับเราสัก3 วันนะคะ
เอ้ยทำไมน้อยจัง <laughs> โปรหมด3 วันเองเหรอ
ใช่
โปรสักเดือนหนึ่งไม่ได้เหรอเออนะฮะ
อืม
เออเออเอออ่ะโอเคครับตุกติ๊กครับ มาเข้าเรื่องกันนะหลายๆคนก็รอเสียงนี้นะฮะชื่อเรื่องว่าบ้านเพื่อนเรื่องนี้มันตรงตัวเลยบ้านเพื่อนมันเป็นยังไงครับเชิญเลยครับ
ค่ะ ค่ะ คือเรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นกับตัวหนูเองค่ะสมัยแบบ ยังละอ่อนอยู่ยังแบบเที่ยวทุกคืนอะไรอย่างเงี้ย ก็ในคืนหนึ่งอะค่ะพี่เนตรหลังจากที่หนูอะกับเพื่อนเนี่ย เที่ยวคลับกันจนคลับปิดแล้วเนี่ยก็มาต่อกันที่บ้านของเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆกับตลาดอมรพันธ์น่ะ
อืม ครับ
มันอยู่เยื้องๆกับคลับที่เราไป
อืม
ต้องบอกเลยว่าในกลุ่มเนี้ย9 ใน 10เลยอะค่ะจะเป็นผู้ชาย แล้วมีหนูอะเป็นผู้หญิงแค่คนเดียว
อืม ครับ
แล้ว คนที่อยู่จนถึงยันหว่างก็ยังเป็นหนูอีก แต่ในคืนนั้นน่ะหนูอะรู้สึกว่าหนูอะมีอาการปวดหัวร่วมด้วยเหมือนแบบมันไม่ค่อยสบายตัวเหมือนคนจะเป็นไข้อะค่ะ
อืม
เพื่อนก็เลย ที่เพื่อนหนูอะเขาชื่ออั๋นอั๋นเนี่ยมันเป็นเจ้าของบ้านมันก็เลยบอกว่ามึงงั้นมึงขึ้นไปนอนห้องกูก่อนก็ได้ เอาไว้หายปวดหัวแล้วค่อยลงมา
อืม
ก็ต้องขออธิบายบ้านลักษณะบ้านของเพื่อนก่อนเลยนะคะ
ครับ
บ้านของไอ้อันเนี่ยมันเป็นทาวน์เฮาส์3ชั้น ชั้นล่างเนี่ยจะเป็นโซนรับแขก ชั้นที่2และชั้นที่3เนี่ยก็จะเป็นห้องนอนของไอ้อันกับพี่ชายแล้วก็เป็นของคุณพ่อคุณแม่ ลักษณะการแต่งบ้านเนี่ยก็คือเป็นบ้านเชื้อสายจีนแบบจ๋าๆเลยอะค่ะ
อืม
ห้องของเพื่อนหนูเนี่ยมันจะเป็นการตกแต่งแบบปูนเปลือยอะค่ะพี่เมธ
ครับ
แล้วในขณะนอนอยู่เนี่ยหนูอะหลับไม่สนิทหรอกเหมือนแค่คนพักสายตาค่ะ เพราะว่าหนูอะจะรู้สึกว่ามีเพื่อนเนี่ยคอยเดินสลับเวียนไปเวียนมาเดินมาดูหนูอยู่ตลอด
อืม
เพราะว่าทั้งกลุ่มเนี่ยนับเรื่องสุขภาพอะหนูอะแย่ที่สุด
ครับ
เพื่อนมันก็เลยต้องคอยแบบเดินเที่ยวไล่เที่ยวคือ แล้วมันมีอยู่ช่วงระยะเวลาหนึ่งอะค่ะที่เพื่อนมันไม่ได้เดินขึ้นมาดู มันก็เดาได้แล้วแหละว่าแบบน่าจะเมาเละเมาเทะกันอยู่ข้างล่างจนแบบน่าจะขึ้นมาไม่ไหว
อืม ครับ
ไอ้ตัวเจ้าของห้องก็ ไม่มีแววว่าจะมาทวงเตียงคืนเลยอะค่ะ ในจังหวะที่กำลังเคลิ้มๆอยู่เนี่ยอยู่ๆก็รู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรมาสะกิดที่ปลายเท้าพี่เนตร หนูก็เลยลุกขึ้นมาดู
อืม
ก็ไม่เห็นอะไร
ครับ
เพราะว่ามันก็มีแต่ความมืด ก็เลยตัดสินใจนอนต่อ พอลงนอนต่อก็มีอะไรมาสะกิดปลายเท้าอีกแล้วแต่ครั้งนี้หนูไม่ลุกแล้ว
อืม
ก็ดูดิว่ามันจะสะกิดไปได้สักแค่ไหน แล้วพอสะกิดเสร็จเนี่ยมันเริ่มมีเสียงซุบซิบเหมือนคนคุยกันแต่ว่าหนูจับภาษาไม่ได้ค่ะว่ามันเป็นภาษาไทยหรือภาษาอะไรแต่คือ เขาซุบซิบซุบซิบเหมือนเขาคุยกันนะคะ
อ๋อ
ก็ทนนอนไปเรื่อยๆแล้วสักพักนึงเนี่ยเริ่มได้ยินเสียงข้าวของเครื่องใช้ในห้องมันขยับเหมือนมีคนมาจัดห้องอยู่ตลอดเวลาเลย
อืม
ทีแรกอะหนูก็คิดว่าเพื่อนหรือเปล่าวะ แต่คิดไปคิดมาเอ๊ะ ตี 2ตี 3เนี่ยใครที่ไหนมันจะมาจัดห้อง แล้ว หนูก็ไม่ได้ยินเสียงเปิดประตูกับเสียงเพื่อนเลย ตอนนั้นก็เลยสรุปใจความว่า น่าจะใช่แหละ
อืม
งานนี้ใช่แน่ๆผีแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ด้วยสภาพร่างกายตอนนั้นนะคะพี่เนตรคือหนูไม่พร้อมชนผีที่ไหนเลยคือหนูป่วยมากๆก็เลยพยายามข่มตานอนไปเรื่อยๆจนน่าจะเกือบๆจะตี 4แหละ
อืม
จู่ๆก็รู้สึกเหมือนมีมือเย็นๆมาจับที่แขน
ครับ
ตอนนั้นก็แบบเอาแล้ว ถึงตัวกูแล้ว ก็เลยตัดสินใจแบบลืมตาขึ้นมามองค่ะเอาให้ชัวร์ๆเลยขอเห็นจะๆนี่
เออ เออ
ว่าผีก็ผี ขอดูซะหน่อยว่าผีหน้าตาเป็นยังไง ปรากฏว่าหันไปเป็นเพื่อนหนู
โอ๊ย
ชื่อไอเทม
อืม
มันมาจับที่แขน
อืม
แล้วพอมันเห็นหนูตกใจมันก็ขำหัวเราะคิกคักคิกคักคิกคัก ตอนนั้นหนูก็ด่ามันบอกโอ้โหไอ้เพื่อนเวร มึงนี่แบบ มึงเล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลยอะแทนที่กูจะหายปวดหัวไวๆ
อืม
เพื่อนหนูอะมันก็เลยบอกว่าก็ไอ้อ่าง มันให้กูขึ้นมาดูมึง
อืม
กูก็แค่หยอกเฉยๆเห็นมึงนอนอยู่คนเดียวกูกลัวว่ามึงจะเหงา
อืม
หนูก็เลยบ่นมันนะคะนอนนอนบ่นเลยคุมโปงบ่นมันบอกโอ้เหงาบ้านจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ก็มันก็หัวเราะอะค่ะแบบเหมือนชอบใจที่แบบมันแกล้งหนูได้
ครับ
แล้วมันก็ขยี้หัวหนูไปทีนึงก่อนที่มันจะเดินลงมาข้างล่างเหมือนเดิม
อืม
หลังจากที่เพื่อนหนูมันเดินลงไปเนี่ยคราวเนี้ยความเงียบมันกลับมาอีกรอบนึงละ ทีเนี้ยหนูเริ่มง่วงจริงๆแล้วพี่นี่ แต่ในขณะที่กำลังกึ่งหลับกึ่งตื่นนะคะพี่ ก็รู้สึกเหมือนมีคนอยู่ในห้องอีกแล้ว
อืม
แล้วก็มีเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กดังขึ้นตลอดเวลาเลย แล้วคราวเนี้ยมือเย็นๆก็มาจับที่แขนอีกรอบหนึ่ง คราวเนี้ยหนูก็เดาเลยว่าเพื่อนคนเดิมแน่ๆคนเพื่อนตัวดีตัวเดิมต้องมาเล่นกับหนูอีกแล้วแกล้งไม่เลิก
อืม ครับ
ทีนี้ก็นอนด่านอนด่าไปเลยบอกว่า มึงอะเป็นอะไรทำไมแกล้งกูไม่เลิกอะไรอย่างเงี้ย
อา
แล้วพอด่าเสร็จก็หันมาตั้งใจว่าจะทุบเพื่อนสักทีสองทีค่ะพี่เนตรปรากฏว่าหันมาอีกทีมันไม่ใช่เพื่อนหนู
เฮ้ย
แต่มันเป็นคุณลุงแก่ๆคนนึงอะค่ะใส่ชุดคนจีนอะ
อุ๊ยครับ
คือชุดเขาอะเป็นเสื้อแขนยาวอะค่ะแล้วก็เป็นกางเกงผ้าลื่นๆอะ
อื้อฮือ
ที่เหมือนอากงอาม่าเขา
อืมๆ
ชอบใส่กันอะ แล้วมือที่จับหนูอยู่อะเป็นมือเหี่ยวๆย่นๆแล้วก็เย็นเจี๊ยบ
อืม
ตอนนั้นอะตกใจมากหนูก็เลยแบบลุกขึ้นแล้วก็สะบัดมือออก
อืม
แล้วคุณลุงคนนั้นอะเขาก็กระเถิบกระเถิบเข้ามาใกล้ๆเรื่อยๆอะค่ะแล้วก็ทำเสียงแบบ
โอ๊ย
ทำเสียงอย่างเงี้ยใส่หนูอะ ตอนนั้นอะหนูอะตกใจมากหนูก็คิดอะไรไม่ออกบทสวดยังคิดไม่ได้เลยพี่เนตรหนูก็เลยยกมือไหว้คุณลุงบอกว่าลุงหนูอะมายืมห้องแป๊บเดียว เพื่อนมันให้มานอนเดี๋ยวเช้าเดี๋ยวหนูก็ไปแล้ว
อืม
ลุงอย่าแกล้งหนูเลยนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอหนูบอกคุณลุงคนเนี้ย ว่าอย่างเงี้ยเสร็จอะค่ะคุณลุงเขา เหมือนภาพที่ค่อยๆ จางลงจางลงแล้วก็หายไปอะค่ะพี่เนตรต่อหน้าต่อตาเลย
อื้อฮือ ครับ
ตอนนั้นหนูก็หันซ้ายหันขวาดูให้แน่ใจเลยว่า ไม่มีใครแล้วจริงๆใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย พอไม่เจอใครแล้วก็เลยล้มตัวลงนอนอีกรอบหนึ่ง
เออ
แต่ว่าด้วยความมันคนมันไม่สบายใจอะพี่เนี่ย มันก็นอนพลิกไปพลิกมาได้แค่แป๊บเดียวสุดท้ายก็ต้องลงไปข้างล่างลงไปหาเพื่อน
ครับ อืม
พอเพื่อนเห็นว่าหนูลงมาเนี่ยเพื่อนเขาก็แบบ ว่าเราฝืนร่างกายลงมาปาร์ตี้ต่อทำไมอะไรประมาณเนี้ย
อืม
หนูก็เลยแกล้งๆบอกไปว่าเออกูหายปวดหัวแล้วอะไรเงี้ยอยากลงมานั่งกับเพื่อน หนูก็นั่งดูเพื่อนโก๊งกันไปจนถึงเช้าค่ะ แต่พอทุกคนส่างแล้วเนี่ยก็แยกย้ายกันกลับบ้านเพื่อที่จะไปอาบน้ำอาบท่าแล้วมามหาลัยต่อ แต่เรื่องที่หนูเจอเนี่ยหนูอะไม่เคยเล่าให้ เพื่อนที่เป็นเจ้าของบ้านฟังเลย
อืม
แต่จะมีเสียงของเพื่อนอีกหลายหลายคนที่ไปนอนที่บ้านเนี้ย มักจะเล่าเรื่องคุณลุงคนเนี้ยให้ฟังเสมอ
อืม
ว่าชอบเจอคุณลุงคนเนี้ยมาทำเสียงแบบ แฮ่ หรือไม่ก็แบบ
ครับ
ดึงแขนดึงขาบางทีกระชากผ้าห่ม จนเจ้าของบ้านเนี่ยพอฟังมากๆขึ้นเนี่ย ก็เลยบอกเลยเล่าให้ฟังว่า น่าจะเป็น อากง อากงเนี่ยเสียไปนานแล้ว แล้วเหมือนกับว่าอากงเนี่ยน่าจะมาดูว่าใครมานอนที่หลานของเขาอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืมอืม
ใช่
อืม
เขาก็เลยมากวนมาทำอะไรให้เราเห็นนะคะพี่เมย์
ครับ
แต่หลังจากที่หนูนอนที่บ้านเพื่อนคนเนี้ยแล้วเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยหนูก็ไม่เคยนอนอีกเลย
เออ โอ้โฮ
หนูก็จะอยู่ข้างล่างตลอด
ครับ
ไม่เคยขึ้นไปข้างบนอีกเลยค่ะ
อืม
เรื่องราวก็เป็นประมาณเนี้ยค่ะพี่
เออ อันนี้มันถึงเนื้อถึงตัวกันเลยนะ ลอง
มันโอ้โห
เออ
สัมผัสได้ถึงความเหี่ยวเลยอะค่ะ
โอ้โฮ
ความเหี่ยวของมือ
ลองนึกภาพดูคนเนี่ยมัน เหมือนที่เขาพูดกันน่ะว่าเวลาที่ร่างกายเราอ่อนแอหรือ เราเจ็บป่วยอะไรก็แล้วแต่เนี่ย สิ่งพวกเนี้ยมันจะเข้ามาหาเราได้ง่าย เออ
ใช่ค่ะพี่เมธใช่
แล้วอยู่เราอยู่ในสภาวะนั้นพอดีไง ก็คือร่างกายเราไม่พร้อมอะก็คือมันไม่สบายนะ มันทำให้
ใช่ใช่
อะไรเนี่ยมันเข้ามาง่ายนะฮะแล้วมีการมาสะกิดที่ปลายเท้าอีกแล้วก็มาจับเลยโอ้โหอันนี้ ลองนึกภาพดูอยู่ในห้องแล้วก็ หันไปเจอคุณลุงแก่ๆเนี่ยโอ้โห หัวใจมัน
หนูหนูอยู่ใน
หลุดลงที่ตาตุ่มเลยนะ
หนูอยู่ในห้องคนเดียวมืดๆแบบพี่เมธไม่มีใครเลยสักคน
อืม อื้อฮือ นี่ยังใจแข็งนะถ้าเป็นคนอื่นนี่ร้องกรี๊ดลั่นบ้านเลยนะ เออลองนึกภาพดูว่าจะสะกิดเราแล้วหันมานึกว่าเพื่อนแกล้งจะหันไปดุอีกที่ไหนได้เป็นคุณลุง โอ้โอ้โหเรื่องนี้สั้นๆเนื้อๆฮะก็เราฟังแล้วรู้สึกได้เลยแสดงว่าหลายๆคนที่เป็นเพื่อนเราเคยเจอถูกไหม
ใช่ใช่ใช่เคยเจอกันแทบทุกคนที่ขึ้นไปนอนที่ห้องเพื่อนค่ะ
อืม แล้วเพื่อนได้บอกไหมว่าคุณลุงนี้คือใครอะไรยังไงตุ๊กติ๊ก
เป็นอากงค่ะ
อ๋อ เขามาทางสาย
อากงที่เขาเสียชีวิตไปแล้ว
สายจีนใช่ไหม
ใช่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 
อ๋อโอ้โห เขาคงจะมาดูแหละว่าใครอืม แต่อันนี้มา
เขาน่าจะรู้สึกว่าหน้าไม่คุ้นอะไรอย่างเงี้ยหนูว่านะ
<chuckles> มาอย่างนี้น่ากลัวนะเอออากงไม่ต้องมาใกล้ขนาดนี้ก็ได้ อยู่ไกลๆก็ได้เออให้เรามองเห็นแล้วก็พอแล้วอันนี้ก็กลัวแล้วนะอันนี้มาสะกิดเลยนี่อันนี้น่ากลัวเออเออเออโอ้โหมาตุกติ๊กวันนี้มาสั้นๆฮะแต่เราในความรู้สึกเรานี่รู้สึกหลอนนะกับสิ่งนี้ลองไปจินตนาการดูว่าตัวเอง
ค่ะ
อยู่ในภวังค์ตรงนั้นน่ะมันจะรู้สึกแบบใดเออนะฮะ อ้าวขอบคุณมากๆตุ๊กติ๊กกับค่ำคืนนี้มาเปิดหัวในค่ำคืนนี้ให้กันฟังนะ
ยินดีค่ะพี่เมธ
เดี๋ยวเราฝากกันนิดนึงตุ๊กติ๊ก เห็นลงโพสต์หลายๆโพสต์เลยเป็นเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับการเล่าเรื่องด้วย
ค่ะ
ตุ๊กติ๊กฝากหน่อยฝากเพจฝากช่องฝากอะไรหน่อยเชิญครับ
ใช่ค่ะใช่ ค่ะก็ชื่อเดียวกันเลยค่ะทั้ง
อืม
TikTok Facebook แล้วก็ YouTube ชื่อว่าตุกติ๊กดุกดิกปิ๊กเมืองผีค่ะ
อืม
หนูก็จะมีเรื่องเล่า
เออ
เรื่องเล่าทั้งของ ประเทศไทยของต่างประเทศของเรื่องเล่าเกี่ยวกับความเชื่อ
อืม
ศาสนารวมไปถึงคดีปริศนา
อืม
แล้วก็มีเรื่องเล่าเหนือธรรมชาติ
โอ้ดีจังเลยเดี๋ยวครั้งหน้าเอาเรื่องเล่าต่างประเทศมาฝากหน่อยนะ
ได้ค่ะได้ได้หนูมีเรื่องเล่าต่างประเทศอยู่
อ่ อยากฟังเรื่องเล่าในต่างประเทศบ้างนะ เออเออเอออ่ะฝากไปกดติดตามน้องด้วยนะตุ๊กติ๊กดุกดิกปิ๊กเมืองผีฮะชื่อนี้เลยนะครับทั้ง3ช่องทางเลยทั้ง YouTube Facebook แล้วก็รวมถึงใน TikTok ด้วยใช่ไหมเออนะฮะ
TikTok ใช่ใช่ค่ะ
อ่ะวันนี้ขอบคุณมากตุ๊กติ๊ก
ค่ะยินดีค่ะพี่เมธ
ได้ครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ